15 ตัวย่อภาษาอังกฤษที่มักเจอในแชท คุณรู้หรือเปล่าว่าย่อมาจากอะไร และแปลว่าอะไร เรามาดูกันครับ F2T Free to talk ว่างที่จะคุย PIR Parents in room พ่อแม่อยู่ในห้องนะ F2F Face to face แบบเจอหน้ากันน่ะ JK Just kidding แค่ล้อเล่นนะ B4 Before ก่อน GR8 Great เยี่ยม L8 Late สาย H8 Hate เกลียด IMO In my opinion ในความเห็นของฉันนะ LMK Let me know บอกให้ฉันรู้ HAND Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดีนะ BBL Be back later เดี๋ยวมานะ GTG Gotta go ต้องไปแล้วอะ KIT Keep in touch ติดต่อมาบ้างนะ CUL See you later แล้วเจอกัน คุณเจอตัวย่ออะไรอีก ถ้านึกออก คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ